สวัสดีค่ะสำหรับท่านผู้ชมวันนี้ EP 2 เราได้ นำท่านผู้ชมทุกท่านในช่อง PD Channel นะคะวันนี้เรามาพาทุกท่านมาพบกับสืบสานงานประเพณีมหาบุญจุลกฐินถิ่นเมืองระยอง ปีนี้เป็นปีที่ 9 ซึ่ง หน่วยงานของเราคือกศน.อำเภอปลวกแดงเป็นหน่วยงานหลักในการดูแลสืบสานงานประเพณีในครั้งนี้ ซึ่งปีนี้เราจัดขึ้นที่วัดหมอมุ้ยตำบลละหารอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ ปีนี้เป็นการสืบสานงานต่อเนื่องจากปีที่แล้ว ซึ่งปีที่แล้วเราก็จัดนะคะ แต่ว่าวัดหมอมุ้ยเป็นครั้งที่ 1 ปีนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 2 ดังนั้นก็อยากจะให้ทุกท่านที่ติดตามชมรายการใน PD Channel ได้มาติดตามงานมหาบุญจุลกฐินถิ่นเมืองระยอง เราเริ่มงานตั้งแต่วันที่ 13 แล้วเราจะทอดถวายในวันพรุ่งนี้เช้าเวลา 10 นาฬิกา ก็ขอเชิญกัลยาณมิตรทุกท่าน พี่น้องประชาชนในชุมชน แล้วก็ท่านที่มีจิตศรัทธามาร่วมงานมหาบุญจุลกฐินถิ่นเมืองระยอง ครั้งที่ 9 กับเรานะคะ
ก็ปีนี้เป็นปี มหาบุญจุลกฐินครั้งที่2ของวัดหมอมุ้ย ต่อไปก็จะทำทุกๆปีเพื่อเป็นประเพณีของหมู่บ้านและของอำเภอปลวกแดง ท่านใดจะร่วมงาน ก็ให้มาตั้งแต่ วันนี้เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป แล้วก็พรุ่งนี้ประมาณ 10 นาฬิกาเป็นต้นไปถึง กำหนดทอดประมาณ 11 โมง แล้วก็ ถวายพระฐานเพลพระภิกษุสงฆ์ ขอเจริญพร
ค่ะสำหรับในวันที่ 13 นะคะ หลังจากที่เราได้จัดเตรียม สถานที่และในช่วงบ่าย ทางคณะ ผู้ที่มาร่วมบุญกับเรารวมทั้งเจ้าภาพส่วนหนึ่ง ก็ได้ร่วมขบวนเพื่อที่จะไปแห่ เป็นการบอกบุญ พร้อมกับเป็นการประชาสัมพันธ์ ปีที่แล้วเราก็ทำลักษณะอย่างนี้นะคะ โดยเราก็จะนำรถมาตกแต่งนำองค์กฐินบางส่วน แล้วก็นำตัวอย่างขั้นตอน การทอผ้ามหาบุญจุลกฐิน ไม่ว่าจะเป็นการอิ่วการเข็น นะคะ ก็จะมีต้นฝ้ายที่เรานำดอกฝ้ายมาประดิษฐ์ใส่ ต้นไผ่นะคะ กิ่งไผ่ แล้วก็เดินทางจากวัดหมอมุ้ยนะคะ ของเราจากบ้านหมอมุ้ยของเรา ไปบอกบุญที่ บริเวณรอบๆพื้นที่ใน บ้านปักแพรกนะคะ ซึ่งเป็นเขตชุมชน ของตำบลละหารที่มีคนจำนวนมากนะคะ ปีที่แล้วเราก็ทำลักษณะอย่างนี้ไปแห่ แต่ว่า ด้วยมาตรการของ โควิดที่มันเริ่มระบาดนะคะ ของปีที่แล้วเราก็ อาจจะได้ส่วนหนึ่งนะคะ ก็อาจจะมีขบวนที่ไม่ยิ่งใหญ่เท่าไหร่สำหรับปีนี้ก็เช่นกันนะคะ เราก็นำขบวนแต่ปีนี้มีเจ้าภาพ ส่วนหนึ่งนะคะ ได้นำดาราตลกนะคะ คุณอรชรเชิญยิ้มนะคะกับโจโจ้มาร่วมงานแห่ กับเราด้วยนะคะ แล้วก็มี วงมโหรีปีพาทย์นะคะ มาสร้างบรรยากาศในงานทั้ง2วันด้วย แล้วก็ส่วนหนึ่งแต่ วงก็ ไปร่วมในการแห่กับเราด้วยนะคะ ก็จะมีองค์กฐิน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ บางส่วนที่เราได้เตรียมไปบอกบุญกับพี่น้องประชาชนรอบๆขณะที่เราแห่ไปก็จะมีใบโพเงินโพทองนะคะ แล้วก็มีการแวะตลาดนัดนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในบรรยากาศของการบอกบุญหรือประชาสัมพันธ์งานมหาบุญจุลกฐินถิ่นเมืองระยองครั้งที่9ซึ่งจัดที่วัดหมอมุ้ยแต่สำหรับวัดหมอมุ้ยเองปีนี้เป็นปีที่2นะคะ ที่เราจัดติดต่อกันมานะคะ ก็ มีบรรยากาศภายใต้มาตรการเข้มงวดนะคะ ในการดูแลตนเองทุกคนเราก็กำชับนะคะ อันนี้ก็ดาราตลกมาร่วมกิจกรรมของเรานะคะ มาร่วมบอกบุญนะคะ คุณอรชรกับคุณโจโจ้นะก็สร้างบรรยากาศแล้วก็ดึงดูดความสนใจทำให้พี่น้องประชาชนที่ผ่านไปผ่านมา หรืออยู่บริเวณตลาดแล้วก็ รอบๆอาคารนะคะ สถานที่บ้านเรือน ในพื้นที่บ้านปากแพรกนะคะ เราออกจากหมอมุ้ยแล้วเราก็ไปที่ ตลาดแล้วก็วนกลับมาบริเวณหน้าโรงเรียน หลังจากนั้นเราก็ ใช้ คณะของเรานะคะ ขึ้นรถ แล้วก็มาเดินแห่อีกรอบหนึ่งในชุมชนบ้านหมอมุ้ยนะคะ หลังจากนั้นก็เข้าสู่บริเวณวัดหมอมุ้ย อันนี้คือเป็นช่วงบ่ายของวันที่13นะคะ ซึ่งเราก็ได้รับความเมตตาคณะที่ไป จากท่านหลวงพ่อนะคะ พระอาจารย์เจ้าอาวาสวัดหมอมุ้ยได้จัดหาเสื้อสีขาวนะคะ งานมหาบุญจุลกฐินครั้งที่2 ค่ะหลังจากที่เราได้ดูบรรยากาศรอบๆวัดหมอมุ้ยซึ่งเราได้เตรียมงานมาหลายวันแล้วนะคะโดยความร่วมมือของพี่น้องในชุมชน รอบๆวัดนะคะก็เป็นหมู่ 4 บ้านหมอมุ้ยแล้วก็หมู่ 2 บ้านหนองไอ้ลื่นแล้วก็ประชาชนที่มีจิตศรัทธาและเป็นสมาชิกของกลุ่มทอผ้าแสนใยคนแสนวิถีซึ่งเป็นกลุ่มที่ทอผ้ามหาบุญจุลกฐินตั้งแต่ครั้งแรกปีพุทธศักราช 2556 จนถึงปัจจุบันถือว่าเป็นนี้เป็นปีที่ 9 นะคะที่เราได้สืบสานต่อยอดประเพณีที่ดีงาม กันมาเรื่อยๆนะคะเรามาดูทีมงานป้าๆแม่ครูของเราที่มาร่วมเตรียมงานในวันนี้ก่อนนะคะขั้นตอนแรกในการทอผ้ามหาบุญจุลกฐินถิ่นเมืองระยองไม่ว่าจะเป็นการเราได้มีการปลูกฝ้ายนะคะปลูกฝ้ายไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วเมื่อ 4 เดือนที่แล้วตอนนี้ฝ้ายก็ออกดอกออกผลเพื่อที่จะใช้ในงานมหาบุญจุลกฐินนะคะดังนั้นในวันนี้เองแม่ครูของเราซึ่งจะต้องเตรียมงานในค่ำคืนนี้ทั้งคืนตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อที่จะอิ่วดีดเข็นถักทอเย็บย้อม ไม่ไปตัดเป็นผ้ามหาบุญจุลกฐินเพื่อทอดถวายในวันพรุ่งนี้เรามาดูป้าๆแม่ครูของเราในการเตรียมงานขั้นตอนแรกนะคะหลังจากที่เรามีฝ้ายหรือเก็บฝ้ายมาแล้วเราก็จะนำฝ้ายมาทำความสะอาดแล้วก็จะนำมาอิ่วขั้นตอนแรกเขาเรียกการอิ่วฝ้ายนะคะซึ่งเป็นการคัดแยกเมล็ดฝ้าย นะคะออกจากปุยฝ้ายนี่คือการอิ่วฝ้ายหลังจากที่เราได้ปุยฝ้ายแล้วนะคะเราก็จะนำฝ้ายนะคะมาตีให้มันฟูค่ะ เขาเรียกตีให้มันฟูเขาเรียกการดีดอุปกรณ์ที่เราใช้ในการคัดแยกเมล็ดฝ้ายกับดอกฝ้ายให้มันออกจากกันเราเรียกว่าอิ่วนะคะอิ่วซึ่งตอนนี้แม่ครูแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาพี่น้องในชุมชนของเรากำลังเริ่มทำนะคะเริ่มทำเพื่อเตรียมงานนะคะหลังจากที่เราได้ปุยฝ้ายออกมาในลักษณะนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นฝ้ายที่ ไม่มีเมล็ดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำความสะอาดนำขยะเก็บขยะออกเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็จะนำฝ้ายตัวนี้มาตีให้ฟูซึ่งเขาเรียกว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการตีฝ้ายหรือ ดีดฝ้ายเขาเรียกดีดฝ้ายก็คือกระเฟียดนะคะเขาเรียกกระเฟียดอันนี้กระเฟียดนะคะแล้วอุปกรณ์ที่ใช้ในการดีดฝ้ายอยู่มีอยู่นอกจากกระเฟียดแล้วเขาเรียกกง คิ้วโกงเหมือนกงดีดฝ้ายเห็นไหมคะโกงแค่ไหนอันนี้คือ กงดีดฝ้ายนะคะแล้วก็สิ่งที่จะต้องใช้ถัดไปนะคะนอกจากหลังจากที่เราดีดเสร็จแล้วเราจะได้ปุยฝ้ายเห็นไหมคะ เราจะได้ปุยฝ้ายที่แตกต่างจากที่อิ่วมานะคะเป็นปุยเหมือนปุยฝ้ายเหมือนปุยนุ่น เหมือน เมฆบนท้องฟ้าประมาณนี้นะคะมีความละเอียดขึ้นนะคะหลังจากนั้นเราก็จะนำปุยฝ้ายที่ได้นะคะ มาล้อเป็นตัวหนอนเขาเรียก ล้อฝ้ายขั้นตอนกระบวนการล้อฝ้ายเดี๋ยวเราจะไปนำเสนอ วิธีการขั้นตอนต่างๆครบทุกขั้นตอนนะคะซึ่งเราจัดเป็นชุดนิทรรศการของกศน.อำเภอปลวกแดงของเราอีกเต็นท์หนึ่งหลังจากที่เราได้นำเสนอทุกขั้นตอนเราก็จะทำการล้อฝ้ายโดยมีแผ่นรอง นะคะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะล้อฝ้ายเป็นตัวหนอน ซึ่งเมื่อล้อฝ้ายเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ลักษณะตัวหนอนลักษณะอย่างนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะเป็นตัวหนอนลักษณะอย่างนี้ขึ้นมา แล้วเราขั้นตอนต่อไปก็คือการนำไปเข็นเป็นเส้นด้ายเพื่อที่จะนำไปถักทอเป็นผ้ามหาบุญจุลกฐินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการเข็นฝ้ายตอนนี้แม่ครูซึ่งมีความเชี่ยวชาญ9 ปีแล้วนะคะ นี่คือการเข็นฝ้ายขึ้นเป็นเส้นใยเพื่อที่จะนำไปถักทอเป็นผ้าจุลกฐินในค่ำคืนนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกเข็นฝ้ายอุปกรณ์ที่เราใช้เราเรียกว่าในหรือหลานะคะในการเข็นฝ้าย อันนี้ก็เป็นการสืบสานต่อยอดเดี๋ยวนี้มันมีหลากหลายรูปแบบพัฒนาอีกแบบเหยียบก็มีนะคะแบบเหยียบแล้วเราก็ใช้ในการเข็นฝ้ายได้อันนั้นก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าในหรือหลาหรือที่เข็นฝ้ายเครื่องเข็นฝ้ายนะคะนำมาเปียใส่ไม้เปีย พอเข็นใส่ในเสร็จได้เส้นใยเต็มนะคะเต็มเหล็กในเราก็จะเปียออกใส่ไม้เขาเรียกไม้เปียนะคะในลักษณะนี้หลังจากนั้นเราก็จะได้เส้นด้ายเพื่อที่จะเอาไปทอผ้าต่อไปเราไปดูการเอาเส้นด้ายจากตัวเนี้ยไปปั่นใส่หลอดเพื่อที่จะเอาไปใส่กระสวยทอผ้าเราไปดูกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้คือขั้นตอนหลังจากเราได้เส้นด้ายแล้วนะคะเราก็จะนำเอามาใส่หลอดปั่นหลอดนะคะอันนี้เขาเรียก อะไรนะกง เขาเรียกกงนะคะอุปกรณ์นี้เขาเรียกกงนำมาใส่กงแล้วก็มาปั่นหลอดโดยใช้ในหรือหลานะคะในการปั่นใส่หลอดเราก็จะได้หลอดลักษณะอย่างนี้ นะคะ เพื่อที่จะเป็นอุปกรณ์ที่จะไปใส่ในกระสวยทอผ้า อันนี้เขาเรียกหลอดปั่นหลอดเมื่อได้หลอดเสร็จแล้วเราตามหลอดไปเลยค่ะ เราได้หลอดเสร็จนะคะเราก็จะนำหลอดตรงเนี้ยมาทอผ้า มากี่เอกกี่แรกเราของเราเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ เมื่อเรามาถึงกี่อันนี้เขาเรียกกี่ทอผ้าเป็นกี่แบบโบราณนะคะเป็นกี่เหยียบนะคะเป็นกี่เหยียบสองตะกอ เมื่อเราได้เส้นด้ายนี้นะคะ ก่อนที่เราจะมาทอผ้าเราจะต้องเตรียมเส้นยืนก่อน อันนี้เขาเรียกเส้นยืนเป็นเส้นฝ้าย 100% นะคะ ซึ่งจะต้องค้นให้มีความกว้างเท่ากับขนาดหน้าฟิล์ม อันนี้เขาเรียกฟิล์มทอผ้านะคะ แล้วเราพอได้เสร็จเส้นยืนแล้วก็มาสืบติดกันกับผืนเดิมนะคะ ผืนเดิมมันจะมีต้นขั้วเดิมอยู่ หลังจากนั้นเราก็จะเอาหลอดนี้นะคะ มาใส่กระสวยเขาเรียกกระสวยอันนี้นะคะ ใส่กระสวยเข้าไปแล้วก็นำมาถักทอเป็นผืนผ้าต่อไป นี่คือ วิธีการกระบวนการขั้นตอนการทอผ้ามหาบุญจุลกฐินนะคะ ในวันนี้ซึ่งในช่วงบ่ายของวันนี้เองเราก็จะมีกิจกรรมก็คือการนำองค์กฐินไปแห่เพื่อบอกบุญหรือประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องชาวตำบลละหาร ได้ทราบว่าเราจะมีงานมหาบุญจุลกฐินถิ่นเมืองระยองขึ้น และในช่วงเย็นก็จะมีพิธีบวงสรวง พิธีเก็บฝ้าย พิธีโปรยฝ้าย พิธีเจิมกี่ แล้วก็พิธีตัดผ้าเพื่อที่จะนำไปเย็บและย้อมต่อไป เดี๋ยวเรา
และในช่วงเย็นก็จะมีพิธีบวงสรวงนะคะ ซึ่ง ร่วมกับเจ้าภาพทุกกี่นะคะ มาร่วมพิธีบวงสรวง เป็นการบอกกล่าว แล้วก็ขอขมาแจ้งให้กับเจ้าที่นะคะ ว่าอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่งานมหาบุญจุลกฐิน ที่เราจัดจะต้องมีในพิธีการนะคะ ซึ่งเจ้าภาพประธานเจ้าภาพก็จะ ไปจุดธูปเทียนนะคะ มีเครื่องบวงสรวง ซึ่งปีนี้เราไปใช้เครื่องบวงสรวงเป็นแบบมังสวิรัตินะคะ เราจะไม่มีเครื่องคาวนะคะ ไม่มีหัวหมู ไม่มีเป็ด ไม่มีไก่นะคะ เราใช้ไข่ เราใช้ขนมหวานนะคะ ผลไม้นะคะ ตามที่พ่อพิธีนะคะ พ่อพราหมณ์ในการพิธีหลังจากที่บวงสรวงเสร็จนะคะ เราก็จะให้ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาที่มาร่วมพิธีบวงสรวงนะคะ ได้นำเครื่องบวงสรวงนะคะเพื่อเป็นมงคล กลับบ้านหรือรับประทานนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ของงานมหาบุญ หลังจากที่บวงสรวงเสร็จก็จะเป็นพิธีการเก็บดอกฝ้ายนะคะ ซึ่งนางฟ้าของเราก็จะทำพิธีเก็บฝ้าย ซึ่งต้นฝ้ายของเราสวยงามมากนะคะ ในปีนี้จะอยู่บริเวณท่ามกลางของระหว่างอยู่ด้านหน้าของหลวงพ่อสมหวัง แล้วก็อยู่ด้านข้างของโบสถ์ของวัดหมอมุ้ย ดังนั้นภาพออกมาก็จะดูสวยงามนะคะ หลังจากเก็บฝ้ายเสร็จนางฟ้าก็จะเป็นพิธีโปรยฝ้าย อันนี้คือ กิจกรรมหนึ่งนะคะที่ มันสืบทอดเขาเรียกว่ามันเป็นการสืบทอดนะคะ ที่ ทำให้ ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาเจ้าภาพนะคะ ได้ร่วมกันในพิธีรับโปรยฝ้ายจากนางฟ้า เมื่อรับฝ้ายจากนางฟ้าเสร็จ ผู้มีจิตศรัทธาก็จะสาธุการขึ้นศีรษะแล้วก็นำฝ้ายเนี่ย มารวมบุญกันนะคะ เพื่อที่จะให้แม่ครูใช้ในการ กระบวนการการทอผ้า หรือคืออิ่วดีดเข็นถักทอเย็บย้อมต่อไป โดยหลวงพ่อ เจ้าอาวาสวัดหมอมุ้ยนะคะ ก็จะประพรมน้ำมนต์ให้กับเจ้าภาพผู้ที่มาร่วมพิธีในค่ำคืนนี้นะคะ เมื่อมีพิธีเก็บฝ้ายโปรยฝ้ายเสร็จ หลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีเจิมกี่ ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากท่านเจ้าอาวาสวัดหมอมุ้ยพระอาจารย์เล็กนะคะ ให้ ได้ทำพิธีเจิมกี่เอกก่อน หลังจากนั้นก็จะเป็นเจ้าภาพของแต่ละกี่นะคะ ที่ได้จองไว้ ได้ร่วมพิธีในการเจิมกี่ที่เขาเป็นเจ้าภาพไว้ทุกกี่นะคะจำนวน10กี่ด้วยกันค่ะ อันนี้ก็เป็นพิธีมงคลอีกพิธีหนึ่งที่ ผู้ที่ร่วมมหาบุญจุลกฐินโดยเฉพาะเจ้าภาพ ได้ร่วมกิจกรรมของเราในค่ำคืนนี้ค่ะ หลังจากที่เราได้ โปรยฝ้ายเสร็จนะคะ ก็จะมีการทอผ้า เมื่อทอผ้าได้จำนวนที่กำหนดแล้วนะคะ ก็จะมีพิธีตัดผ้านะคะ ซึ่งก็จะกำหนดไว้ว่าผ้าชิ้นแรกคืออะไรนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นกระบวนการพิธีการนะคะ เมื่อ เรา เสร็จสิ้นแล้วก็จะเป็นการทอผ้าของแม่ครูของเราจนถึงสว่างนะคะ ถักทอเย็บ ย้อม แต่ปีนี้ เราจะย้อมก่อนแล้วค่อยถวายแล้วก็เย็บนะคะ อันนี้ก็คือกิจกรรมของ ทีม แม่ครูนะคะที่อาจจะมีการบนไว้นะคะก็เป็นเรื่องปกติทั้งฟ้าทั้งฝนเราก็เลยขอบนนะคะเจ้าที่ อันนี้ก็เป็นการกิจกรรมการแก้บนนะคะก็มีนางรำมีแม่ครูของเราทุกคนนะคะมาร่วม กิจกรรมรำแก้บนนะคะไม่รู้บนไว้กี่รอบเนาะปีนี้ อาจจะหลายรอบหน่อย เพราะว่าบรรยากาศที่ผ่านมาก่อนที่จะมีงานจุลกฐินวันที่ 13 14 ของวัดหมอมุ้ยปีนี้ ฝนฟ้าตกดีมากนะคะก็ทำให้มีกิจกรรมนี้ขึ้นก็มีนำโดยแม่ครูท่านผอ.กศน.จังหวัดอำเภอปลวกแดงนะคะแล้วก็มีผอ.ในจังหวัดระยองของเรามาท่านผอ.วรมนนะคะ แล้วก็ผอ.หลายๆท่านนะคะผู้นำทีมนะคะอันนี้คือการกิจกรรมลำแก้บนนะคะซึ่งปีนี้ เราก็ช่วยกันแม่ครูทุกคนทีมงานที่ทอผ้า ก็มาร่วมกิจกรรมก็ยังสนุกสนานอันนี้ก็ ถึงจะเป็นการสนุกสนานก็เป็นพิธีการหนึ่งที่ เราเชื่อความเชื่อของคนนะคะของคนเรา คนไทยเนี่ยก็จะมีความเชื่อว่าถ้ามีกิจกรรมอะไรถ้าเราบนไว้เนี่ยมันจะได้ดังสมหวังถ้าสมหวังก็ต้องแก้บนกัน ค่ะก็ทำให้สร้างบรรยากาศอีกนะคะ ส่วนในพิธีในการทอดถวาย ผ้าจุลกฐินนะคะก็จะมี เจ้าภาพทั้ง10กี่นะคะ ร่วมทอดถวายมหาบุญจุลกฐินนี้ด้วยนะคะ โดยผ้าแต่ละชิ้นก็มาจากกี่ทุกตัว ทุกเครื่องนะคะที่เรานำมา ก็มีการก่อนที่จะการกฐินทอดกฐินก็จะมีพิธีบูชาเทพสี่ทิศนะคะโดยนำโดยคุณปิยะนิธิซึ่งเป็นพ่อพราหมณ์ ในการบวงสรวงในค่ำคืนที่ผ่านมาด้วยนะคะ อันนี้คือองค์กฐินที่จัดตกแต่งอันนี้คือเจ้าภาพ ที่แต่ละกี่มาร่วมงานในการทอดกฐินนะคะ เรามีกำหนดการว่าเราจะทอดกฐินติดต่อกันไปอีกนะคะในปีหน้าซึ่งก็มีผู้มีจิตศรัทธาได้แจ้งความประสงค์ที่จะเป็นเจ้าภาพ เข้ามาแล้วนะคะเป็นเจ้าภาพเอกนะคะ อันนี้ก็ต้องสาธุด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ ทอดในช่วงทอดกฐินนะคะ ก็ บรรยากาศชื่นมื่นนะคะแล้วก็เราสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมจุลกฐินก็รู้สึกปลื้มปิติที่ไม่เคยเห็น พิธีการขั้นตอนกระบวนการ ในการทอผ้ามหาบุญจุลกฐินนี่ก็เป็นการสืบสาน งานประเพณี ที่ให้อยู่กับชุมชนของเราซึ่งจังหวัดระยองปีนี้ก็9ปี ที่ทีมงานนะคะได้สืบสานต่อยอด มาเรื่อยๆนะคะ